เราอยากจะสร้างบ้านแห่งความสุขด้วยสติ เพราะเราเริ่มมองเห็นว่าการใช้สติเข้ามาในองค์กรเนี่ยทำให้มันมีความยั่งยืนมากขึ้นในความสุข มันไม่ใช่ความสุขที่ฉาบฉวยที่เราเป็นมา เราอยากให้มันมีความยั่งยืนมากขึ้น ฉะนั้นเราจึงนำเรื่องของสติมาใช้ สติมาช่วยในเรื่องของตัวความปลอดภัยนะคะ ก็คือเราให้พนักงานเนี่ยได้ตั้งสติก่อนที่จะสตาร์ท การทำงานในที่สูงของเราเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เราเข้าร่วมโครงการมาไม่มีปัญหาอุบัติเหตุใดๆเลย เป็นอุบัติเหตุเป็นศูนย์เลย เชื่อว่ามันน่าจะมามีผลมาจากการที่เราใช้สติเข้ามาเพื่อให้พนักงานได้ปฏิบัติ แล้วก็ได้ฝึกฝน แล้วก็ทำจนเป็นนิสัย ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยแม้ว่าโครงการจะจบไปแล้ว แต่ว่าพนักงานก็ยังคงทำเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่จนเป็นปกติของเขา อีกเรื่องนึงที่เราเห็นเลยในความสำเร็จที่ผ่านมาจากการเข้าร่วมโครงการสตรีคือสติ ก็คือพอเรานำสติเข้ามาใช้เนี่ยภายในองค์กรเนี่ยมีการอยู่ร่วมกันมีความสุขมากขึ้น การพูดจาหรือการประสานงานระหว่างหน่วยงานเนี่ย ดูสอดประสานกันมากขึ้น แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนกับที่เราพยายามจะทำอะค่ะเราอยากทำให้เป็นบ้าน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นบ้านแล้วเรามีสติพอเวลาเราพูดคุยหรือเวลาเราทำอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรทั้งเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ในเชิงเพื่อนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยค่ะ มันก็มีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ หรือหลายๆช่วงในองค์กรเนี่ยอย่างช่วงปีที่แล้วก็เศรษฐกิจไม่ดี ปีนี้เศรษฐกิจก็แย่ แต่สิ่งหนึ่งที่พนักงานในองค์กรเนี่ยไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปก็คือเราพยายามสื่อสารกับพนักงาน พนักงานก็จะมีสติที่จะรับรู้ว่าโอเค สถานการณ์ของบริษัทเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไร แล้วก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง มันก็จะทำให้เรื่องของการบริหารงานภายในองค์กรเนี่ยมันง่ายมากขึ้น มันไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการที่จะสื่อสารและทำให้เขาเข้าใจว่าองค์กรวันนี้อยู่ตรงไหนและต้องการไปที่ไหน ฉะนั้นพนักงานและตัวผู้บริหารหรือแม้แต่องค์กรเองมันจะเดินไปพร้อมกันเดินไปร่วมกันอย่างที่มีทิศทางเดียวกัน
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุข